สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้ก็รีวิว Mask Rider กล่องที่2ที่ผมมีนะ น่าจะมีกล่อง3กล่อง4อ่ะตอนนี้อยากได้คาบุโตะด้วยแต่หาไม่ได้ตอนนี้ โอเคครับ Mask Rider Faiz นะฮะ จริงๆ Faiz เหมือนจะมีร่างสองออกมาแล้วนะร่างสีดำอะแต่ว่าผมชอบ detail ร่างแรกมากกว่า โอเค ก็เป็น figure standard ก็จะมี option จัดท่าจัดทางได้นะฮะ พร้อม standee นะ สำหรับใช้ท่าไม้ตายนะ Rider Kick โอเคเปิดดูข้างในนะฮะ ก็ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นรองเท้า นะ detail ค่อนข้างละเอียดนะขนาดตัวกลางเกาะนะสีแดงก็ยังมีนะฮะ 1 2อันนี้ไม้ตาย Rider Kick 3 4 5 6 7 8ประมาณนี้นะถือว่า detail ชิ้นส่วนไม่ค่อยเยอะประกอบได้ประกอบง่ายนะฮะ ประมาณนี้เลย จะแบ่งเป็น1 2 3 5ส่วนนะฮะจุดขยับมีแค่นี้ ประกอบกันประมาณนี้ นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ตัวนี้ detail ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า มี standee ด้วยก็ถือว่าโอเค อ่ะส่วนคลิปประกอบเดี๋ยวเราจะประกอบแยกกันไม่รวมกับคลิปนี้นะคลิปนี้แค่เปิดกล่องดูเช็คแผงนะฮะ ประมาณนี้สั้นๆง่ายๆชอบถูกใจกดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนค่าใช้จ่ายของช่องก็ดูช่วยดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัสมินิโฟวิวนะครับ จำหน่ายอะไหล่ทามิยา นะฮะรถรางนะฮะแล้วก็ จำหน่ายรถด้วยแต่เป็นรถรางนะรถมินิโฟวิวนะ ไม่มีพวกแบบนี้นะ ก็ มีลิงก์เพจกับลิงก์ Shopee ใครสาวกทามิยาหรือว่าอยากหวนรำลึกหลังจากเคยดูการ์ตูน Red and Go อะไรอย่างนี้ก็เข้าไปเลือกชมเลือกดูได้นะฮะทักเพจไปบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็มีส่วนลดอีก 15% นะฮะหรือใครอยากจะใช้ coin ก็ไปดูใน Shopee ได้มีลิงก์ Shopee ร้านเขาอยู่นะฮะเข้าไปดูได้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ